โอเคครับ ไฟล์ที่เราจะใช้ดาวน์โหลดเนี่ยครับ ก็จะมี สาม ไฟล์ด้วยกันเลยนะครับ ก็คือ เอ พี เค แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็ โอ บี บี นะครับผม เอ พี เค นะครับ วิธีการโหลดนะครับ แล้วก็กดลิงก์ เอ พี เค เข้าไปเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเราจะเพิ่งไปโหลดนะครับ เรากด สาม จุดบนขวาก่อนครับ แล้วกดเปิดกลับครับ แล้วก็กดตรงโคมนะครับผม โอเคครับ รอสักครู่นะครับผม นี่นะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็รอหลอดสีแดงๆนี้เต็มนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันเต็มเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะขึ้นจัดเก็บไฟล์ตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะเขียนว่า save file อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ ให้เรากดจัดเก็บไฟล์ไปเลยนะครับผม แล้วกดตกลงนะครับ นี่นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็กดย้อนกลับมาครับ โอเคครับ กดย้อนกลับมาก่อน แล้วก็ให้เราไปดาวน์โหลดอีกไฟล์นะครับ ก็คือ Data นะครับ Data ก็ทำเหมือนกับ เอ พี เค เลยนะครับผม ก็กด สาม จุดนะครับ เปิดกลับ แล้วก็กดโคมนะครับผม แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดเลยนะครับ ไปกดดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอหลอดสีแดงๆเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันใกล้เต็มเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็เต็มแล้วนะครับผมก็ให้เรานะนี่นะครับ แต่ว่า Data เนี่ย ของบางคนเนี่ยมันก็จะขึ้นดาวน์โหลดเองแบบของผมเลยนะครับผม แต่ถ้าบางคนให้มันมีขึ้นคำว่าจัดเก็บไฟล์เรากดจัดเก็บไฟล์นะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราไปโหลดอีกหนึ่งไฟล์นะครับ ไฟล์สุดท้ายนะครับ เป็นไฟล์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ โอ บี บี นั่นเองนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ แล้วกด สาม จุดครับ กดเปิดกลับ แล้วก็กดโคมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถกดออกได้นะครับ แต่อย่าปัดโคมทิ้งนะ อย่าปัดแท็บทิ้งนะครับผม เราสามารถกดออกไปดูอย่างอื่นได้เลยนะครับ เพราะว่านี้มันก็จะโหลดให้เราอยู่นะครับ เพราะว่านี้ไฟล์มันใหญ่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันจะเต็มเลยนะครับ เออ ตัดตอนที่โหลดเสร็จพูดผิดพูดผิดตัดทีละกัน
นี่นะครับก็วิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็โหลดมาสามไฟล์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็กดติดตั้ง เอ พี เค ไปเลยครับ กด เอ พี เค นะครับ แล้วกด Install นะครับผม แล้วเราก็กดโปรแกรมติดติดตั้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเลยนะครับผม อ่า นะครับ อ่า ที่ติดตั้งก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ว้าวนะครับ เออ นะครับ ถ้าอยากให้ติดตั้งไว้ก็ต้องเรียกว่าว้าวนะครับ แล้วเราก็กดเสร็จเลยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับกด โอ บี บี นะครับวิธีการที่สองนะครับ แล้วก็กด view นะครับผม แล้วก็กดคอมกดค้างที่ com rockstar game นะครับ แล้วกด copy นะครับ แล้วกด สอง จุดนะครับผม แล้วเข้า Android โอ บี บี นะครับผม แล้วก็กดว่างนะครับวู้เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันใกล้จะเต็มร้อยไปเลยไปเลยวู้โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับวู้นะครับ โอเค นี่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับผม ต่อไปแล้วก็ไปลง เอ่อ ไปลง Data กันเลยนะครับผม โอเค ต่อไปก็ไปลง Data นะครับผม แล้วก็ไปกดที่ Data นะครับ แล้วก็กด View นะครับ
อ๋ออยู่ไหน
แล้วก็กด com rockstar นะครับ
ตัวอยู่ไหนฮะ
แล้วก็กด copy นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Android Data นะครับผม
โอ้โห
แล้วก็กดวางมาเลยนะครับผม
ออกเกมเข้ามาเอ้ยครับ A G P S เข้าออกไป
อ๋อลืมบอกไปนะครับ การที่เราจะลง จี ที เอ นะครับ เราต้องมีพื้นที่ว่างประมาณสี่จิกกว่านะครับ ต้องมีพื้นที่ว่างประมาณสี่จิกกว่านะครับ ก็อย่าลืมเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะมาลงด้วยนะครับผม โอเคครับ เรารอลงเสร็จไปเลยนะครับผม นี่นะครับก็เต็มแล้วนะครับผม ให้เรานะครับไป ถ้าเราลงเสร็จสามวิธีนี้นะครับ เราก็สามารถลบไฟล์เพื่อเคลียร์พื้นที่ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เราลบออกได้เลย ลบออกสามอันนี้เราลบออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราลบสามารถลบออกได้เลยนะครับ โอเค แล้วเราจะไปสมัครเข้าเกมเลยนะครับ นี่นะครับวิธีการสมัครเพื่อที่เราจะเข้าเกมนะครับ สมัครสมาชิกเข้าเกมนะครับ ให้เราโหลดแอป อี เอส File Explorer นะครับผมนะผมก็จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับ นะครับ แล้วกดตรง internal stock อะไรนี่นะครับ อ่านไม่ออกครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาตที่จะเก็บไปก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้อนุญาตนะครับ ผมลืมนะครับนึงนะครับอันนึงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว โอเคนึงนะครับทุกคน ขออนุญาตก่อนนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็อนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับผม และให้เรานะครับ กดตรง internal อะไรนี่นะครับ
ได้บอก
แล้วเราก็เข้าไปที่ Android Data นะครับผม อนุญาตอีกแล้วโคตรแม่งเอ้ย แล้วก็กดใช้โฟลเดอร์นี้ อนุญาตไปเลย โอเคนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ com rockstar game นะครับผม อ่าคอม Rockstar Game อยู่ไหนวะ ขอหาก่อนนะครับ มันหายากนะครับ นี่นะครับ ก็เข้าคอม Rockstar Game เลย แล้วกดไฟล์นะครับ แล้วกด แซม นะครับผม แล้วกด setting dot ini นะครับ แล้วกด es แก้ไขและบันทึกนะครับ แล้วกดเวลานี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วให้เรากดแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเราเลยนะครับผม ตั้งชื่อตรงนี้นะครับผม เออแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ เออแป๊บนึงนะครับ นี่นี่นะครับ เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราลบคำว่า your name here ออกนะครับ
จี พี เอส แล้วก็มันว่ามาหิ
ให้เราตั้งชื่อเราเลยนะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แล้วก็มีขีดล่าง ขีดทางล่างนะครับ ขีดทางล่าง แล้วกดไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น very good นะครับ very good นี่นะครับ ต้องตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วเรากดบันทึกไปเลยนะครับ ว้าวนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถเข้าเกมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวปัดพวกโง่ออกก่อนนะครับนะครับ แล้วก็เข้าเกมเลยนะครับ
เสร็จแล้วไอ้โง่
แล้วก็กดต่อไปนะครับผม
มีการจุดปูน
เซิร์ฟนี้นะครับ Android สิบเอ็ด เล่นได้นะครับ แต่ต้องทักมาหาแอดก่อนนะครับ ถ้าอยากเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมแอดจะสอนนะครับว่าทำยังไงให้ Android สิบเอ็ด เล่นได้นะครับ เซิร์ฟอื่นแอดไม่สอนนะครับ ต้องเซิร์ฟนี้เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าไม่อยากจะสอนเซิร์ฟอื่นนะครับ เซิร์ฟไก่นะครับ เรามาสอนเซิร์ฟเราดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็เข้าเกมมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ ตั้งรหัสผ่านเลยนะครับผม นี่ครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ โอเค ก็เข้าเซิร์ฟได้แล้วนะครับผม มานี่เลยนะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไปละพวกโง่นะครับ ไปละ ไปละ